ไมลี่กำลังให้อาหารปลาอยู่นะคะทุกคน อันนี้ที่โรงแรมนะคะ มีปลาด้วยปลาทอง ตัวใหญ่มากเลย ตอนนี้เรามาพักที่โรงแรมเซ็นทารา ไลฟ์มาริสจอมเทียนนะคะ ที่พัทยา แต่ว่ามาถึงแล้ว 2-3 วันก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าป่วยกันยกคณะเลยนะคะ คือตำเริ่มป่วยตั้งแต่ป้าซอนย่า แล้วก็มาถึงเด็กน้อยของเราค่ะ ไมลี่มีไข้นะคะ 38.7 องศาเนี่ยเมื่อคืนนะคะ แม่ก็ให้กินยานะคะ ทั้งยาแก้ไอ น้ำลดน้ำมูก ยาแก้ไข้ ตอนนี้นางก็อาการดีขึ้นนะคะ แต่หน้าตาแบบยังโรยๆอยู่ ไมลี่ให้อีกสิคะ มันมีตั้งหลายตัวยังไม่ได้กินเลย <laughs> มามาแกะให้มา หืม มาแกะให้มา แม่เหรอ ทำเองเหรอ โรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมเดิมนะคะ ที่เราเคยมาพักปีที่แล้ว บรรยากาศค่อนข้างแบบว่าร่มรื่นมาก มีสวน มีสนามเด็กเล่นนะคะ คิดคลับให้เด็กด้วย อ่ะ เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยให้ใช่ไหม โอเค
Miley, aufpassen jetzt ein bisschen am Tisch.
สภาพนักท่องเที่ยว นี้ป๊าป๊า กำลังผสมยาให้ไมลี่อยู่นะคะ เมื่อกี้พาไมลี่ไปหาหมอมาแล้วนะคะ ก็คือได้ยาฆ่าเชื้อมาค่ะ แล้วก็หมอบอกว่าที่ไมลี่ท้องเสียเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านางไอเสมหะ แล้วก็ คือนางบ้วนออกมาไม่ได้ นางก็กลืนลงท้องไป พอกลืนลงท้องไปเหมือนกับว่าร่างกายมันก็รู้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่จะต้องขับออกมา ก็อาจจะทำให้ท้องเสียก็ได้ ก็ได้ยามา2อย่าง นะ เทยาไปค่ะ แล้วก็หมอบอกว่าให้กิน ครั้งละ1ช้อน เขย่าให้เข้ากัน It's very good.
Nicht eklig.
เนาะ We fruit นะ Obst กลิ่นเหมือนผลไม้
Ja, ne?
แล้ว เดี๋ยว
Before you give, you have to shake.
Ja.
Das soll ich nehmen, ne?
ไปนี่มา come Little come
Miley, mach nicht so Theater. Es schmeckt wie Honig, wie Honig.
วีโฮนิกเดี๋ยวมาม่าให้กินโฮนิกอ่ะ เอา ซูเปอร์เก่งมาก เห็น ไหมกิน
Das ist richtig, das ist nicht ekelig.
Honig เห็นไหม Nicht ekelig lecker
Ja, schmeckt das.
Schmeckt gut.
Und außerdem wirst du davon wieder gesund. Du willst doch morgen mit Prim spielen, oder nicht?
Ja. กินยาก่อนแล้ว อร่อยไหม อร่อยซูเปอร์หายไวๆนะ เนาะ สาวน้อย เป็นไงคะ ได้ยาฆ่าเชื้อไป2ครั้ง ดีขึ้นทันตาเห็นเลยค่ะ ลุกขึ้นมาเล่นตุ๊กตาได้แล้วค่ะ <laughs> แต่นางบอกว่าหนาว ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุม อันนี้ชื่ออะไรคะลูก ไหนบอกสิ ไหนบอก FC สิ ชื่ออะไรอ่ะ ตุ๊กตาชื่ออะไรคะ โอ้ มีซิกแพคด้วย <laughs> ชื่ออะไรคะ
แค่นั้น
เออ ชื่อเคน แต่มีซิกแพคด้วย ให้หมาม่าจับหน่อย จับซิกแพคหน่อย โอ้ ซิกแพคเน้นๆเลย แล้วนี่ล่ะ
แล้ว
อันนี้ โอ๊ย อันนี้โป๊ลูกไม่ได้ ไม่ได้ ปิดไว้ ปิดไว้ ใส่เสื้อแล้ว เอ๊ะ ทะลึ่งนะ ลุกขึ้นมาทะลึ่งได้แล้วค่ะทุกคน โอ้ นี่บาร์บี้นะคะ ตุ๊กตาของเล่นของนางเอามา
แหละ
เอ๊ะ ไม่ได้ ทะลึ่งแล้ว ไมลี่ทะลึ่งแล้ว ใส่เสื้อไว้เลย ใส่เสื้อไว้เลย มีรถเข็น นี่ มีอะไร อันนี้คืออะไรคะ toilet ไม่ใช่ มันคือกระเป๋าปิกนิกของเคน ของบาร์บี้นะคะ มีม้าด้วยเนี่ย โอ้ เอามาจาก พกมาเพียบเลย คือกระเป๋าหนึ่งอะ กระเป๋าใบเล็กของเล่นของนางทั้งนั้นเลย โอเค ไหนไมลี่บอกสิคะว่าไมลี่ดีขึ้นยัง พรุ่งนี้ไปเล่นน้ำกับปริมได้ยัง ได้ไหม
นา
เดี๋ยว
นา
นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนก็จะมาหานะคะ ก็คือปริมลูกสาวของเพื่อนไก่นะคะ
นา
<laughs> ซึ่งอายุเท่าๆกัน ก็จะมาเล่นกับนาง มาว่ายน้ำด้วย แต่ว่า ตอนแรกก็ต้องดูอาการไมลี่ก่อนว่านางลงสระได้ไหมนะคะทุกคน
นา
ซึ่งวันนี้ก็พาไปหาหมอมานะคะ ซึ่ง คุณหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะฝุ่น PM 2.5 จากกรุงเทพ แล้วก็นางไอ มีเสมหะ คุณหมอฟังปอดดูแล้ว ปอดก็ยังก็โอเคนะคะ แต่ว่ามีเสมหะ แต่ว่าที่นางมีอาการท้องเสียเมื่อเช้านะคะ นางถ่ายเหลวไป3รอบเนี่ย คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่านางไอแล้วนางกลืนเสมหะลงไปในท้อง คือบ้วนออกมาไม่เป็นนะคะ แล้วเหมือนร่างกายมันรู้ว่ามันคือสิ่งที่ไม่ดีนะ ร่างกายคนเราก็พยายามกำจัดนะคะ กำจัดเสมหะออกมาโดยการถ่าย เหลวนะคะ เดี๋ยวกินยาแล้วก็หวังว่าคงจะดีขึ้นนะคะทุกคน คือนางซึม คือมันไม่ใช่ไมลี่อ่ะ คืออาการคือไม่ใช่เด็กคนนี้เลย <laughs> น่าสงสาร แล้วเหมือนว่านางหมดแรง ก็ให้แม่อุ้ม แม่ก็อุ้ม อุ้ม อุ้มนะคะ เดินไม่ไหว อุ้มไปขึ้นรถ แล้วก็ไปหาหมอ ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ Mylee โอเคขึ้นแล้วนะคะ เราก็เลยพาออกมากินข้าวนะคะ ไมลี่ เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม พรุ่งนี้วิ่งได้หรือยัง วิ่งได้ไหมคะพรุ่งนี้ วิ่งได้เนาะ กินนมค่ะ
มาม่ากินหมดได้ไหม
ได้ค่ะ กินเลย จะได้แข็งแรงไวๆนะ ก็พามากินข้าวนะคะ แถวจอมเทียน ตอนนี้พอไมลี่ดีขึ้น ป้าทอนย่าก็แย่ลง คือทัวร์นี้มีแต่คนป่วยค่ะทุกคน ตอนนี้คุณป้าทอนย่าปวดท้องนะคะ เหมือนปวดท้องบิดเกร็ง
แต่ป๊าป๊ามีติ๊กตาเบลลี่
<laughs> โอ้ยแบบนี้หายแล้วนะว่าป๊าป๊าลงพุงเนี่ย ป๊าป๊าพุงใหญ่เนี่ย
ป๊าป๊ามีพุงใหญ่แล้ว
<laughs> ไมลี่เดี๋ยวป๊าป๊าน้อยใจนะลูก <laughs> ตอนพรุ่งนี้ก็คือถ้าไม่ป้าทอนย่าไม่ดีขึ้นนะคะ ก็กะว่าจะพาแกไปหาหมอเนาะแต่แกดื้อมาก แกไม่ยอมไป แกบอกเดี๋ยวก็หายกินยาแล้วเดี๋ยวก็หายรอก่อนอะไรเงี้ย จนแบบว่าเวลาผ่านไป 2-3 วันมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ทุกคน กลายเป็นว่าเรามาถึงพัทยาหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคน ตอนแรกกะว่าจะพาแกไปเกาะล้านสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่า ดูคณะทัวร์คณะนี้แบบว่าสภาพร่างไม่พร้อมมากเลยค่ะ ก็เลยต้องพักก่อนนะคะ ต้องรอให้ทุกคนแข็งแรงก่อน ตอนนี้ไมลี่ได้ยาฆ่าเชื้อไปนะคะ ที่ไปหาหมอมาก็ดีขึ้นเลยค่ะ กินไป2ครั้ง อาการดีขึ้นทันตาเห็นเลย ลุกขึ้นมาพูดจาจ้อยๆได้แล้ว แบบเมื่อเช้านี่แบบว่านางนี่แบบ เสื่องซึม แม่เห็นแล้วก็ใจหายค่ะ สงสารลูก เฮ้ เปลี่ยนสีได้ ของเล่นใหม่ สั่งมาไก่สะเต๊ะ แล้วก็ไก่ทอดสำหรับเด็ก ปีกไก่ทอด ไมลี่นั่งดีๆสิลูก ฮะ แล้วก็ Pommes ให้เด็กนะคะ ไม่ได้เอา ขอส้อมเขาอีกหน่อยนึงไหมฉัน For no knock I'm out the garbage
Ja, der?
ไม่ได้นั่งดีๆสิลูก อ้าว <laughs> เดี๋ยวอันนี้อันนี้ดีกว่านะ อันนี้มากินอันนี้นะ ไก่สะเต๊ะ นี่ซอส
Hm? Voll lecker.
ลูกอะ อร่อยไหม นี่กินเยอะๆนะ จะได้มีแรง
Mm. Da ist auch Ketchup. Oh, gut. Lecker.
อร่อยมาก ไม่เรียกอร่อยไหมคะไก่ทอด เด็กมีแรงลุกขึ้นมากินไก่ทอดได้แล้ว แบบนี้หายแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ได้ยาไปนะคะทุกคนหายป่วยแล้ว ก็คือดีขึ้นนะคะ นางก็มาวิ่งเล่นได้แล้วค่ะ <laughs> มีการแกล้งเพื่อนด้วย เด็กผู้ชายอีกคนก็เป็นเด็ก ที่มาพักที่โรงแรมนี้นะคะ น่าจะอายุน้อยกว่า Mylee ไมลี่ทำอะไรคะ ทำอะไร อบขนมเค้กให้หม่าม้าเหรอ หรือว่าทำอะไร อบอะไรคะ ทำซุป โอ้ ทำซุป ไมลี่ต้องกินซุปเนาะ คุณหมอบอกให้กินอะไรอ่อนๆนะ <laughs> อย่ากินจริงนะ
มานี่ซุปเปอร์มามา
<laughs> อ๋อ ให้หม่าม้า ทำซุปให้หม่าม้า ถ้างั้นใส่ชิลีด้วยนะ ใส่พริกด้วย
โอเค
โอเค ซุปใส่พริก โอเค เอา อร่อย อร่อยนะ
เราใส่ด้วย
เออ แล้วสไปซี่ด้วย
แล้ว
ก็โรงแรมนี้ก็บรรยากาศดีนะคะทุกคน จอมเทียน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ เอามาชิมสิเท่าไหร่อ่ะ
ใช่เสร็จแล้ว
ต้องจ่ายเท่าไหร่
ไม่ต้อง จ่าย
จ่ายหรือไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
โอ้ ใจดีจังเลยอ่ะแม่ค้า แม่ค้าใจดีมากเลยอ่ะ ไหนเอามาชิมสิ เอามาชิมสิ
ตักให้
เออ ตักให้ โอ้โห ชิมซุปสิคะทุกคน โอ้ เล็กอะ เชี่ยใช่ไหม
ถ้ามารีทำซูชิให้มาม่าจะกินซูชิอะไร
ซูชิแซลมอนลัก
แค่
โอเคนะ นี่ค่ะทุกคน โรงแรมนี้ ดีๆเซ็นทารา ไลฟ์มาริสจอมเทียนนะคะ บรรยากาศแบบว่าร่มรื่นเหมือนเป็นสวน รีสอร์ทพักผ่อนสบายๆ แบบครอบครัว มีโซนสนามเด็กเล่นให้เด็ก มี kids club นะคะทุกคน ต้นไม้คือร่มรื่นมาก พนักงานก็น่ารักนะคะ แต่ว่าอาจจะมียุงเยอะนิดนึง <laughs> ตอนเย็นๆ เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะนะคะ ก็ถ้าใครนั่นก็ติดยากันยุงมาด้วยนะคะ หรือไม่ก็หาซื้อของเซเว่นนะคะ ขอแนะนำเลย ทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ
เล่นทราย
เล่นทราย สนุกไหมคะไมลี่
นั่น
ไมลี่แต่ว่าถ้ายุงกัดไมลี่ตีมันเลยนะ หรือไม่ก็ระวังยุงนะลูก
โอเค น้องพริม ทำแบบมารีทำแบบแพ้แบบที่ยุงกัดต้อง ก็ไม่รู้ตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ ปิมรู้ตั้งแต่แรกแล้ว งั้นปิมต้องบอกไมลี่ด้วยนะ เพราะว่าไมลี่ที่บ้านไม่มียุง
ไอ้นี่ที่บ้านไม่มียุง
ใช่ ที่แกเด้นมียุงไหม ไม่มียุงนะ ใช่ แต่ที่นี่ยุงเยอะนะ ฉะนั้น ปริมเขารู้ดีกว่าไมลี่นะ มีเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนมาหาไมลี่แล้ว ไมลี่ถามหาเพื่อนทุกวันเลย
Maybe €200. So at last but not least, you get more than €1,000 if you are doing nothing. Yeah, in Germany. Then the German people are wondering that so many refugees come inside and get a job. Sure.
ใช่ เช่าบ้านแล้วอยู่ด้วย
วันต่อมาน้องปริมก็มาหาไมลี่ที่โรงแรมอีกนะคะ ทั้งสองคนก็ลงเล่นน้ำในสระด้วยกันอีก ไมลี่ดูมีความสุขมากที่มีเพื่อนนะคะ แล้วก็ไมลี่ก็เอาสมุด friendship ที่โรงเรียนมาให้น้องปริมเขียนให้ไมลี่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นมิตรภาพดีๆระหว่างเด็กสองคน แล้วก็ถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละประเทศ แต่ว่าก็มีความสนิทสนม แล้วก็เป็นเพื่อน แล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ
บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่น
ไมลี่
ปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้